เออมี skill โดดสูงตกลงมาเจ็บ
เอ้ามันโดดสูงเฉยๆ
มี skill โดดสูงแต่ตกลงมาเจ็บ
เอาก็ต้องเจ็บดิ
เออมีทำไมวะ
นี่คนนะไม่ใช่ซูเปอร์แมน
เหมือน ความรู้สึกเหมือนเนี่ยความรู้สึกเหมือนไอ้วูล์ฟเวอรีนอะ แม่งมีกรงเล็บแต่ไม่ได้มีมันไม่มี healing factor อะ
อย่าเป็นเลย
กรงเล็บงอกทีเลือดอาบเป็นหน้าเลย
เชื่อดิกรงเล็บออกทีดึงอ่ะลองคิดสภาพดิตายก่อนพอดีอ่ะ
<laughs> ไม่มี healing factor อะเลือดออกแบบวากวากเลย
แล้วก็ตายแล้วก็เกิดใหม่
มันเหมือนหนังมันเหมือนไอ้ช่อง YouTube ช่องไหนวะที่เขาทำอะ เอาที่ถามหมอแม่งมีเงินอยู่แค่เนี้ยถามหมอ <laughs> หมอถามว่า มันเลือกได้สองอย่างไอ้มันเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งอะระหว่าง healing factor กับไอ้กรงเล็บอะ
อืม
แล้วสองคนแม่งโง่เลือกกรงเล็บอะ
อ๋
ไอ้
อ
แม่ง แม่งกำหมัดทีกรงเล็บออกมาฟวดแล้วแม่งเลือดไหลชวกออกมา
ดูซื่อบื้อจังวะ
เออ อืมอะดิเร็วดิ
อยู่ไหนอะ
อะไรอเนี่ยเอาโนไตเดอร์ปาไปฟิว
ปาไปปุ๊บกำลังเข้าสู่โลก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ไหนอยู่ไหนคุณอยู่ไหน
เปิด map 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 อยู่นี่
ไปนึงไปนึงอย่าเพิ่งไปไหนนะผมเปลี่ยนขอเปลี่ยน shader แป๊บ
โอ้
คำในโลกนี้แล้ว
มืด
shader bug
เฮ้ยนี่ตอนนี้แปลว่าเราฟาร์มรวงผึ้งได้มหาศาลเลย
หนึ่ง สอง
ไม่ดีกว่าไม่ตีดีกว่าเดี๋ยวเกิดปัญหา
สาม สี่ ใช่
โอเคเวโตนเราไปถึงจุดไหนแล้วก็วางตรงนั้นแล้วกัน
ตื้อ
อุ้ยอะไรอยู่เนี่ย
ผมไม่รู้เลย quest เขาให้ทำอะไรนี่เกสรไงเกสรดอกไม้เดี๋ยวเพิ่งมันจะมาเอาเกสรตรงเนี้ย ไป
โอ้ โหเกสร
ได้แล้ว
โอ้ย เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ แต่นี่มันไม่มีแค่เกสรเนี่ยมันมีไอ้นี่ด้วยน้ำผึ้งด้วยถ้าเอาแก้วมาสามารถกดเก็บได้เลยอะ ลองไปดูข้างแบบ ดูข้างหลังเนี่ยเวลาคุณเดินมา
โอ้
เป็นละอองเลยอะ
ดีนะมันกระตุกไอ้ตรงนี้มีแสงไฟเอ้าไม่ใช่แสงไฟ วิสลาม
นี่ตัวอะไรอะตาราม
มาตีแล้วไหม
ไม่รู้ว่าน่าจะมั้ง
อ้าว
อ้าวครั้งเดียว
อุ้ย drop slime
ได้อะไรมาเออแต่สลามแค่สลามเหรอปกติเหรอ
slime อุ้ย slime มาทำอะไรได้หลายอย่างอยู่
เฮ้ยสวัสดีน้องผึ้งน้อย
อ๋อสูบจะมีแสงหรือไม่มีเนี่ย
อะไรแสง
เนี่ยมันมีแสงอะไรก็มีแสงตรงนี้
ผมไม่เห็นแสงนะเห็นน้ำแข็ง
เออ ผึ้งโดนสตาร์ฟไว้เหรอ
ได้เฮ้ยสลามเยอะจัง
โอ้ย มืดจัง
มันแต่ว่ามันเป็นสลามสีส้มอะทำมันได้สลามอะไรอะ ทำไมมันได้แค่สลามเหนียวหนืดอะ
ไม่รู้
โอ้
ตรงนี้คืออะไรอะเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนไหม
ไหนท่อนั้นอยู่ไหนอะไอ้ท่อน้ำแข็งอยู่ตรงไหนวะ
ท่อน้ำแข็งไหนวะ
ไปดูป่ะนี่ไงข้างบนเนี่ย
เออ คืออะไรไม่รู้
คืออะไรอะ
อุ้ยเดินช้ามากเลยต้อง
โอเคสอนดอกไม้อะ
เฮ้ย ผึ้งเป็นผึ้งอะ
อะไร ผึ้งไม่คงไม่ตีเราหรอกมั้ง ไหน ข้างในเนี่ยเหรอเป็นผึ้ง
ใช่แล้วแบบ
ข้างในนี้มัน ผึ้งเหรอทำไมผมมองไม่เห็นเลยวะ อ๋อเป็นผึ้งเออว่ะผึ้ง
มองเห็น
ผึ้งตัวใหญ่เนี่ยผึ้งตัวเนี้ยที่เราสามารถขี่ได้
โอ้
มันให้เราทำอะไร
โอ้มันออกมาได้วะ
เฮ้ย ผมว่าคุณวางเวโตนดีไหม ตายคือจบเลยนะ
เอ่อ
ขุดก่อนเลย
งั้น go home
ได้นะ ผึ้งจ๋าอย่า เราน่าจะเอาดอกไม้มาด้วยอะเนาะ
เสียงอะไรวะ ผึ้งเหมือนโดนสตาร์ฟไว้เลย มีน้ำแข็ง drop ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่เหรอ
เออไออะไรก็ไม่รู้เนี่ย อ๋อมันทำอาหารได้
ไอติมไง
เออนี่ไงไอช่วงเวลาเนี่ยเราทำไอติมเอาก็ได้นี่
IS
แล้วไงต่อเราจะเอาอะไรมันนะ อุ๊ย อ๋อมันโดนอะไรนี่วะคิดว่า
พึ่งมาแล้ว ผมจมน้ำเมื่อกี้
นี่อะไรอะ
เออน้องผึ้ง โอ้อยาก เอ้ยอยากมีดอกไม้ให้มันจังเลย
แต่เหมือนถ้าจะไม่มีเลยแฮะ
เออทำไมไม่เอาดอกไม้มาวะ
ไม่ได้คิดเอาไว้ นี่อะไรวะเนี่ยเฮ้ย นี่มัน เฮ้ยลาบล็อกลาพิษเหรอ นั่นอะไรอะ ใหญ่อย่างเลยอะ
โกลเด้น
เฮ้ยจดไว้นะตรงเนี้ย
อะไรอะ
ตรงนี้ว่าตรงนี้เป็น waystone มันนึง Waystone โอเค ตรงนี้ waystone นะโอเคผมจำจดไว้แล้ว มาตรงนี้นี่อะไรอะ
อันนี้เอ้าผมทุบแล้วโอ้ชิบหาย detect ผึ้งผึ้งโกรธชิบหายแล้วผึ้งโกรธ
ทุบอะไร
ผึ้งโกรธผม โอ้ย โกรธผมผึ้งโกรธผม
ปิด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 จะขุดปิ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 ดให้
โอเค
โอ้โห รออะรออย่างเดียวอะ โหยังเยอะเลย
โอ้1 นาทีอะ อ๋ออย่าตีนั่นนะคุณอย่าตีไอ้นี่
วิ่ง น้ำผึ้ง
อย่าตีรังผึ้ง มันจะมีรังที่แปลกประหลาดอยู่อันนึงอะเห็นปะ
ไอ้ที่เป็นแบบรูๆอะไรเลยเยอะใช่ไหม
รูใหญ่ๆอะรูใหญ่ๆอะ เนี่ยผมตีผมได้รวงผึ้งมา2
อ๋อ
อันเนี่ย
อ๋ออันที่มันมีรูเยอะๆป่ะ
ไม่ รูเยอะวะ เออบล็อกรวงผึ้งใช่ๆไปรูเยอะๆอะ โอ้30 นาที
เฮ้ยอย่าดันอย่าต่อยแม่งหรอก
เอ้ย 30วิ
ผมอยู่บนหัวคุณแล้วเนี่ย ลองบอกขึ้นมานะ คุณอยู่เอ้ยเหมือนจะเงียบไปแล้วไม่เงียบเลย
ยัง
นั่นคือรูใหญ่ๆตีได้ใช่ไหม
ใช่
โอเค งั้นใช้ skill ด้วยกัน โดดสูง จะได้ไม่หมดปัญหา รูเยอะๆห้ามตีตีได้แค่รูใหญ่ๆ น่ากลัวชิบเป๋ง ผึ้งนี่น่ากลัวจริงๆ ถ้ามีบอสผึ้งเหมือน Terraria นะผมกลัวขี้แตกเลยผมขึ้นมาสูงๆอย่างนี้นะ ดูว่ามีอะไรเปล่า
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว ต้องดูบล็อกดีๆโถ่เอ้ย
โอ้โห
นี่บล็อกนี้บล็อกนี้บล็อกนี้
ผมอยู่ข้างบนสุดแล้ว
เนี่ยไอ้บล็อกสี่เหลี่ยมเนี่ยห้ามตี
คุณ ขึ้นมาสูงๆเลย ผมจะรออยู่
โอ้แล้วผึ้งติดตรงนี้เต็มเลยว่ะ
โอ้ไม่ได้
คุณสูงแค่ไหนอะคุณอยู่ตรงไหนอะ
เห็นชื่อป่ะล่ะ เห็นชื่อไหม
ไม่เห็นอะ
ไม่เห็นได้ไงวะผมเห็นชื่อคุณอะ
ตรงนี้อะขึ้นไปข้างบนเนี่ยเหรอ
นี่ ขึ้นมาเรื่อยๆเลย เฮ้ยเหมือนจะเจอแล้ว เฮ้ย
คืออะไรอะ
ดิสโก้ผับ มันเจอผับอะผับของผึ้งอะ <laughs>
เนี่ย
ไหนอยู่ไหนนะขึ้นมาเรื่อยๆนะ
เดี๋ยวผมต้องใช้ไม้ต่อแล้วว่ะ
ขุดไม่ได้เหรอ ไม่เงยไม่ได้เอามา
ผมไม่รู้ว่ามีบล็อกไหนที่มันไอ้นี่บ้างอะ detect บ้าง
เออ
เพราะบางบล็อกก็มีน้ำผึ้งอยู่อย่างเงี้ย
แล้วมันดูไม่ออกเลยนะ
ไหนคุณอยู่ไหนอะ
ขึ้นมาสูงๆเลยขึ้นมาเรื่อยๆมันจะมีรูอยู่
รูตัวอ่อนเนี่ยเหรอ
ไม่นี่ผมอยู่นี่คือมองเข้ามาดิ เออ ไม่ได้เอาท็อตมาด้วยเจริญเถอะ
ผมเอามาอยู่
นี่ผมอยู่นี่ มันโดดอยู่
ไม่ผมโดดไม่ได้วะอ๋อน้ำผึ้งนี่โดดไม่ได้อ้าวแล้วกูตีกูจบเฮดิ
แม่งเอ้ยวาง waystone ไกลไปหน่อยวะ ไม่เป็นไรเขาวางอันนึงก็ได้
อ๋อผม มันดีดเสียงผึ้งปุ๊บรู้สึกผวาไงไม่รู้
เออโคตรกลัวเลย
ไม่รู้ detect ตอนไหน
ไม่รู้สิผมว่า ผมควรทำอย่างหนึ่งคือถือ waystone ไว้ข้างหนึ่งวางพื้นแล้วกดกลับบ้านเลย
เออ
โอเคตามมา
ไหนดิสโก้ผึ้งวะ
นู่น
เฮ้ย
เฮ้ยผมเอาที่ร่อนมาเอาที่ร่อนมาเปล่าวะ เชี่ยไม่ได้เอามา
มันคืออะไรอะ
โอเคมันอยู่ข้างหน้านะของเรามันอยู่ข้างหน้าแล้ว
ป่ะ
ไม่รู้แต่เราไปดิสโก้แท็บดิสโก้ก่อน โอ้โหเห็นแล้วมั้ง
เอ้ คุณไม่เอาอันนี้คุณได้เอานี่มาป่ะ
ที่ร่อนเหรอ
ใช่
ไม่ได้เอามา
เอายาละ มันร่อนได้วะร่อนได้
ผมโดดลงน้ำแล้วกัน
เฮ้ย ได้
อะไรวะเนี่ย
ดิสโก้ผึ้งมีอะไรเต็มไปหมดเลยอะ
คืออะไรเออ ปึ๊บ
ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
What the fuck
เขาให้ทำอะไร
เฮ้ยชื่อมีชื่อด้วยเหรอ เอ้า ไม่ได้เป็นเสียงด้วย
เออแผ่นเสียงใส่ดิใส่ดิ
อ๋อผมไม่น่าปิดเพลงไว้อะ เอ้า
ได้ยินเสียงเพลงปะ
ไม่
เสียงดนตรีผมก็ไม่ได้ปิดนะ
เอ้าทำไมไม่มีเสียงวะเพลงเหรอไม่ใช่ดิ
ไม่รู้อ่ะ
เปิดที่บ้านเนาะกลับเปิดที่บ้าน
แล้วอันนี้เขาให้ทำอะไรอ่ะ
เขามีชื่อด้วยเหรอคนอยู่ในเนี้ยเอาไปไหนแล้ววะ แค่ชุดหนังเฉยๆไปของเราน่าอยู่ใกล้ๆแล้ว ไออันไหนนะที่มันอันตราย เดี๋ยวขุดบล็อกพวกนี้ไปดีกว่า เอ๊ะมันคืออะไรวะเนี่ย หลักสูตรใหม่ ขุดเก็บไปเลย ขุดไป จะได้เอาไป ต่อขึ้นต่อลง อุ๊ย
อะไร
ผมคิดว่าขุดนี้แล้วมันเกิดปัญหา
ไม่เป็นไร
ไอ้ผมขุด
อันนี้อะไรอ่ะ
ไหนวะ
นี่บล็อกเนี้ย
ไม่รู้ผมขุดไปแล้วอะ แว็กเอ้ยมันคือแว็กเหรอ
ไม่รู้อะ
ลองมันทำอะไรได้บ้างวะ
ดิสโก้ผึ้ง
แล้วนี่อะไรเนี่ยเออ
อะไรคืออะไรวะ
เดี๋ยวนะมันคุ้นๆว่ะ
รังผึ้งไง
โอ้ทบนี่ชิบหายเลยเนี่ย โอเค ไป เหมือนจะต้องตรงไปทางนี้ ขึ้นหรือจะยังไง
ไม่เข็มทิศมาให้ไปไหนอ่ะ
ตรงไป
อ๋อ
ขึ้นทั้งหมดนั้นไหม นั่นน่ะ
ข้างบนนู่นเหรอ
เออ มันจะได้เรื่องสะดวกหน่อย
ป่ะ โอ้ผึ้งเต็มไปหมดเลยว่ะ
โหมันอันตรายมากเลยแต่ที่เนี่ย
มองดีๆอีกแล้ว
โอเคเอาบล็อกไหนอะ โอเคผมนั่นบล็อกอยู่แล้ว
อย่าไปทุบบล็อกสี่เหลี่ยมมันอะ มันอยู่ไหนวะ
กำลัง กระโดดขึ้นอยู่ โอ้ผึ้งโคตรเยอะ โอ้ยเชี่ยเอ้ย
ทำไม
เกือบร่วง ฮึบ มันลายตาหมดเลยว่ะตอนเนี้ย
คุณอยู่ชั้นบนใช่ปะ
ใช่ใช่ ฮึบ ผึ้งเยอะชิบเป่งขึ้นมาให้สุดนะขึ้นมาให้สุดเลย ฮึบกำลัง กระโดดขึ้นไปเรื่อยๆ ฮึบฮึบฮึบ โอ้ยไก่อย่างวะไอ้เหี้ยไก่ชิบเป่งเลยอ่ะ โอเคจะรอ อยู่ตรงนี้ โอเคคนก็น่าใกล้ถึงแล้วล่ะ
โอ้ย ไม่ใช่ไปทุบตัวอ่อนแม่งโกรธเป็นฟืนเป็นไฟอีกเวน
ถ้าคุณมีบล็อกอยู่ในตัวก็เก็บไว้นะ เก็บไว้เยอะเลยอะไว้แบบไว้คุมตัวเองอะไว้คุมตัว โอเคคุณขึ้นมาเรื่อยๆแล้วผมก็จะ รออยู่ โอเค
เดี๋ยวก็ยกบล็อกกลับบ้านแม่ง
เออ
ทุบไม่ได้กูยกเอาก็ได้
ได้ยินเสียงทีที่ผมกลัวมากเลยเนี่ย
เออ กลัวมันดีเทคแล้วเลย
อยู่ข้างหน้าที่ร่อนแม่งก็ไม่ได้มาเองไอ้สัตว์เอ้ยไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ไง อ๋อเลยว่าไม่รู้ โอเค
ไม่รู้ผมเอาติดตัวไว้ตลอดเลย
งั้น ผมลืมไงตอนที่ผมกำลังเคลียร์ของในกระเป๋าอะ
เรื่องร่อนอะไรพวกนี้ มันไปทางไหนอ่ะ
กำลังหา
นั่นไงมันมีน้ำพุ่งขึ้นอยู่เห็นปะ
โอ้ยไหนวะ
นั่นไงตรงนู้นอ่ะเห็นปะน้ำพุ่งขึ้นสูงเลยอ่ะ
เออวะ
คุณลงไปแล้วเหรอ
ยังกำลังมา
ไปตรงน้ำใช่ปะ
ใช่ ผมต้องกินก่อนวะ
แล้วผมมารอคุณตรงนี้แหละ
โอ้ น้ำนี่ก็สีงี้จริงถ้าเป็นสีแบบ น้ำผึ้งอ่ะโอ้โหผมว่านรกนะเชื่อผมไหม ว่ายช้า โอ้โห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  โอเค ผมขึ้นมาแล้ว ผมว่ายตามน้ำขึ้นมาเลยก็ได้นะ
มาตามน้ำขึ้นไปใช่ปะ
เออ
ไปแล้ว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  จริงๆมันไม่ใช่น้ำเนี่ยมันเป็นนมผึ้ง
ใช่ใช่เหรอ
อืม สีไม่เหมือนกัน
เอ๊ะไงต่อว่าขึ้นไปข้างบนเหรอ
มันบอกให้ขึ้นไปข้างบนเหรอ
เปล่าเปล่ามันเข็มทิศมันบอกแค่ทางแบบ ตรง
ทางตรง
ตรงอย่างเดียว
ใช่เหรอมันให้ตามเข็มทิศมาเออถ้ามันไม่ให้ตามเข็มทิศมาก็ไม่รู้ว่ามีเข็มทิศทำไมอะเนาะ
อืม
พญาผึ้งหรือเปล่าเพราะส่วนใหญ่เห็นเข้าไปรับ quest ที่พญาผึ้งกันละ
ถูก
แต่ผมไม่รู้ว่าไปยังไง
วิ เสียง
อะไรอะ
อะไร
อันนั้นทำไมมีน้ำตาล อ๋อสลามนี่หว่า
เออช่างมันเถอะ
ทำไมใน ที่นี้มีน้ำตาลด้วยวะ
พยายามเลาะไปเนี่ยเลาะแล้วก็ขึ้นไปข้างบนให้ได้